โอ้ยย่างออกมาก็เห็นฮอกก็ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งครับ มาพี่น้องมาเบิงเบิงฟังเสียง ฟังเสียงห้อง นี่นะครับ เอาเพิ่นเอาเหล็กมาอย่างนี้ เพิ่นมาขุดเคลียร์ดินออกนะครับ เคลียร์ เพราะว่าเตรียมฉาบด้านในนะครับ เตรียมฉาบข้างในนะครับ นี่ยังบ่ทันปั่นครับ นี่ ยังบ่ทันแห้งดีนะครับ ยังบ่ทันได้ปั่น ฉาบไว้ซื่อๆเดี๋ยวถ้ามันหมาดๆพอส่ำหนึ่งเพิ่นก็จะมาปั่นนะครับ นี่นี่ก็เตรียม เตรียมไม้เตรียมอิหยังปรับพื้นที่ไว้เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เพราะว่าเวลาฉาบปูนนะ มันต้องใส่รถเข็นเข็นเข้ามานะครับ แล้วก็มาตักส่งข้ามกำแพงไปนะครับ เพื่อง่ายต่อการทำงานนะครับ สะดวกสบายต่อการทำงาน ปูเฮ็ดหยังนั่นน่ะ ปูปลูกหญ้าบ่ พุ่นงงงัวอยู่พุ่นอ๋อ ขุดเอาดินหม่องหันมาถม เนื่องจากว่าด้านหลังนะครับ เป็นหลุมขนาดใหญ่ทำให้มีน้ำท่วมขังนะครับ อ่า อ่า เราก็เลยต้องขุดเอาดินหม่องนี้นะครับ มาถม ทางคุณล้างเครื่องแล้วครับ ล้างเครื่องผสมปูนแล้ว มื้อนี้บ่ได้ใช้แล้วนะครับบ่ได้ใช้ผสมปูนแล้วมื้อนี้ ไอ้แค่ ปั่นถ้าปั่นนะครับถ้าฝนบ่ตกก็คือ เรียบร้อยนะครับ สำหรับงานมื้อนี้ มื้ออื่นก็ รอดูว่าเพิ่นจะไปฉาบด้านหน้าหรือว่าสิเอาภายใน ฝั่ง กำแพงหลังต่อเลยนะครับ แต่ว่า ฝั่งนี้ก็ยังบ่ทันได้จับเสียมนะครับ ด้านข้างหลังห้องน้ำนี่ก็ยังบ่ทันได้จับเสียมนะครับ ตอนนี้เสียมที่จับแล้วก็คือด้านหน้านะครับกำแพงด้านหน้าจับเสียมเรียบร้อยนะครับ อากาศดีครับพี่น้อง อากาศดีนะครับ แดด บดสลับกันไป อากาศเป็นใจครับอากาศเป็นใจ ไป ลงจาก อันนี้ก่อนครับ ขึ้นมาเบิง เงียบเลยเงียบ เงียบ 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 นี่คือยาที่สั่งมา สั่งมาจากแอป ผงสีแดงนะครับ เพื่อล่อแมงวัน เพิ่นว่าเป็นยาฆ่าแมลงวันนะครับ แต่ว่าเราเอามาโรยใส่กระดาษติดแมงวันนะครับ มันสิบินเข้ามาเลยเด้อพี่น้อง มันสิบินบุบบุบบุบหุ่มเข้าไปเลยแหม คือกับมันเป็นกลิ่นล่อ ล่อแมงวันชนิดหนึ่งนะครับ ที่เฮ็ดให้แมงวันนี่บินหาได้นะ เพิ่นเฮ็ดดีแรงเลย ถือว่าคุณภาพแรงนะครับ
ตำรวจมา
โอ้ทางพุ่นก็ยังฆ่าหญ้าบ่ทันแล้วอยู่แต่เช้า เดี๋ยวสิถอยรถเข้ามานี่ ถอยรถเข้ามานี่แล้วหันหน้าไปทางพุ่น ให้อีหล่าขึ้นเจิมให้มื้อแลง เศรษฐีร้อยล้านเจิมแล้วเมื่อวานวันนี้จะเป็นเศรษฐีพันล้านนะครับ เจิมให้ อนาคต อนาคตนะครับ อนาคต มันมานครับ โศกไผมานมันครับพี่น้อง ผู้ใดมีโศกจากคลิปวิดีโอของทีมหลังบ้านก็ดีใจนำนะครับ ให้โศกให้มานนำกันไปตลอด ต่อไปนะครับก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับ เป็นกำลังแรงใจนะครับ เบิ่งคลิปวิดีโอให้จบแล้วก็กดคอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจกันนะครับ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็เบิ่งโฆษณาครับพี่น้อง ที่สำคัญคือเบิ่งโฆษณาให้บ่กดข้ามโฆษณานี่คือกำลังใจของทีมงานนะครับ ฝากไว้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้สักก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ